First blood. Triple kill.
โยสวัสดีวัยรุ่น Free Fire ทั้งหลายนะครับและแล้ววันนี้วันปีใหม่นะครับมาถึงแล้วนะครับก็ตามสัญญานะครับว่าจะมาแจก ID Free Fire นั่นเองนะครับนี่นะครับโพสต์นี้นะครับใครจำได้นะ ที่ว่าใครกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้มานะครับก็มีทั้งหมด700กว่าคอมเมนต์นะโอ้ตัดสินยากมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีแต่คนอยากได้เนาะพี่ก็เลยแบบว่าใช้เวลาในการคัดตัดสินใจนานนิดนึงนะครับจนถึงวันนี้นะครับวันนี้วันที่2มกราแต่ว่าพี่ตัดสินใจไปเมื่อคืนเลือกตอนวันที่1นะครับว่าใครจะได้นะครับแล้วก็มีผู้โชคดีแล้วนะครับคนนั้นคือ บอกไว้ก่อนนะอันนี้แจกจริงๆนะครับแบบไม่ได้รู้จักกันเลยนะครับน้องที่ได้นี่ผมเข้าไปส่องโปรไฟล์เขามาแล้วเขาอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะครับซึ่งไกลกับผมมากผมไม่รู้จักเขาแน่นอนแล้วก็ตอนนี้เราก็ติดต่อน้องเขาไปไว้ก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะลอง โทรไปหาเขาดูนะครับแบบถามเขาดูว่าเขาอยากได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคนที่อยากได้มีหลายคนมากมีหลายเหตุผลที่ บอกกันว่า พี่ ID ผมโดนแฮ็กผมอยากได้ ID แบบเทพๆตึงๆจังเลยนะครับอันนี้คือแบบเฮ้ยถ้าเราให้ ID เราไปเราจะโดนแฮ็กหรือเปล่านะคือ ID นี้มันไม่ใช่ถูกๆนะทุกคนมันเป็นแสนเลยนะเราก็อยากได้ให้คนที่แบบว่ามีความรับผิดชอบอยากเล่นจริงๆนะครับไม่ใช้โปรไม่ใช้อะไรทั้งนั้นนะนี่นะครับน้องคนนี้เขาบอกว่านะเหตุผลที่ ผมอ่านครั้งแรกคือผมก็แบบประทับใจว่าอยากช่วยสนับสนุนน้องเขาเหมือนกันนะผมอยากได้จริงๆครับพี่โมคือตอนนี้ทาง Garena ได้เริ่มจัดการแข่งขันเกม Free Fire ผมอยากจะทำในสิ่งที่ผมรักนี่ โอ้โหพูดจาดีนะเนี่ยและสิ่งที่ผมฝันให้สำเร็จแต่มันมีอุปสรรคหลายๆอย่างที่ฝันผมไปไม่ถึงพ่อแม่ผมไม่สนับสนุนรหัสไม่มีเหมือนกันอ๋อไม่มีเหมือนเพื่อนอยากเป็นสตรีมเมอร์มากๆครับ ผมก็เลยจะสานฝันให้น้องเขานะครับน้องคนนี้นะอันนี้ก็มาจากการสุ่มหลายๆคอมเมนต์นะครับตัดสินใจยากมากจริงๆนะใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับคือคนต้องการเยอะขนาดนี้เดี๋ยวผมแจกเพชรทีหลังแน่นอนนะฮะเดี๋ยวมาแจกเพชรนะใครไม่ได้ ID ไม่เป็นไรนะครับน้องคนนี้ชื่อว่าอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ซามานอีอี <laughs> ซามานอีอีนะเฮ้ยเขาเป็นแฟนตัวยงในเพจเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรหาน้องเขาดูนะน้องเขาคุณสมบัติพอได้คุยแล้วคุณสมบัติเขาจะได้หรือเปล่าเขาจะดูแล ID เราได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ผมก็จะตัดสิทธิ์เลยนะครับ ขออนุญาตโทรไปเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อสมานครับ
สมาน
ครับ
สมานอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ14 ปี
อ๋อ14 ปีจำเสียงพี่ได้ไหม
ได้ครับ
นี่อยู่ไหนอยู่นครศรีธรรมราชใช่ไหมครับพี่เห็นในโปรไฟล์
ใช่ครับ
ปกติแล้วเราเล่น Free Fire ไหมชอบเล่นไหม เล่นกี่เกมตอนนี้ครับ
เล่นแค่แต่ Free Fire อย่างเดียวครับ
อ๋อ แล้วเลเวลเท่าไหร่แล้วที่เล่นอยู่อะครับ
เลเวล60กว่าแล้วครับ
โอ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยอย่างนี้ก็อยู่แรงแดงอะดิ
ใช่ครับ
อ๋อเห็นบอกว่ามีจะไปแข่งมีอะไรด้วยเหรอที่ในคอมเมนต์อะ
ใช่ครับ
อ๋อเล่นกับเพื่อนเหรอครับ
ใช่ครับไปเป็นตี้ครับ
อ๋อ พี่เห็นว่าเราอยากได้รหัสไงพี่ก็เลยจะให้รหัส Free Fire ของพี่ไป
ครับขอบคุณครับ
ว่าอย่าไปขายแล้วก็อย่าไปใช้โปรทำอะไรให้มันโดนแบนโดนอะไรนะ เพราะว่า พี่โห เสียดายความทรงจำดีๆนะครับ
ดีใจมากครับพี่ขอบคุณครับ
ผมบอกเลยว่า ID นี้หมดไปเยอะเหมือนกันนะ ไงก็พี่ก็ฝากดูแลต่อดีๆด้วยนะครับ ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้นะห้ามทำโดนแบนด้วยถ้า โดนแบนหรือเอาไปขาย พี่ตามถึงบ้านนะจะบอกให้นะ
ครับขอบคุณครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้โห คือแบบให้ไปแล้ว เหมือนรู้สึกเสียดายยังไงไม่รู้ว่ะรหัสนี้นะเป็นรหัสที่เรา ไม่ใช่ตั้งใจเล่นนะตั้งใจซื้อมานะครับก็ซื้อมาแพงเหมือนกันแหละ แต่ก็สำหรับใครที่ไม่ได้นะไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพี่จะมาแจกเพชร Free Fire แล้วกันนะครับแจกเพชรดีกว่ารอบหน้านะแจกรหัสเหมือนรู้สึกว่า มันดูแลยากครับมันไม่ได้ปั้นมากับตัวเราเองนะถ้าแบบสนับสนุนเพชรอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันโอเคกว่านะครับแบบว่าเราอยากได้อะไรเราก็ไปซื้อเอาไปสุ่มเอานะครับ บอกเลยนะว่าใครที่ได้รหัสที่ไปนะน้องคนนี้ชื่อว่าสมานนะครับอยู่จังหวัด นครศรีนะนครศรีธรรมราชนะค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ <laughs> ไกลจากบ้านผมประมาณ โอ้โหเกือบ1,000 กิโลได้นะครับถ้าขับรถไปก็คงไม่ถึงนะ ถ้าแบบว่าน้องเขามาฝากไว้ก่อนนะน้องสมานนะถ้าน้องเอารหัสพี่ไปโดนแฮ็กโดนแบน เอาไปขายนะบอกเลยตามถึงบ้านนะครับบอกเลยนะให้เล่นก็ดูแลรักษาดีๆนะครับฝากปั้นด้วยนะครับคือพี่ไม่มีเวลาเล่นจริงๆนะ พี่ทำงานเยอะด้วยนะครับก็เลยแบบว่าเสียดายเรามีรหัสดีๆแล้วเราไม่ค่อยได้เล่นนะก็เลยให้น้องๆเขาไปเล่นดีกว่านะครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับกับคนที่ได้ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะอย่างที่บอกเดี๋ยวแจกเพชรนะครับทุกคน สำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่ก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
First blood. Double kill. Double kill.